พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้พี่แพรวาสิพาพี่น้องมาห่อเกี๊ยวนะจ๊ะเนาะ ห่อเกี๊ยวจ้ะ เกี๊ยว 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 มาห่อเกี๊ยวจ้ะ ในอันนี้ก็แพรวาก็เฮ็ด อันนี้หมูนะจ๊ะเนาะ หมูนี่ใส่หยังแหน่จ้ะ แพรวาตำกระเทียมนะจ๊ะเนาะ ตำกระเทียม ตำรากผักชี พริกไทยนะจ๊ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักพริกไทยก็บ่ต้องใส่จ้ะเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ใส่ซอส นี่ซอสปรุงรสนี่จ้ะ นี่ซอสแม็กกี้จ้ะ แพรวาใส่ซอสแม็กกี้ แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่รสดีนิดนึงนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะ แพรวาห่อเกี๊ยวนะคะ เขามีแม่พิมพ์อย่างดีเด้อพี่น้องจ๋า แม่พิมพ์อย่างดีพุ้นเด้ ใส่เพิ่มลงไปพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปตรงนี้เลย ตรงกลางเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ ว่าก็ใส่น้ำถ้วยใส่ข้างๆ นี่จ้ะเนาะ ใส่ข้างๆ เลยจ้ะ ถ้วยใส่จั่งซี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ดึงปึ๊บออกเลยจ้ะนี่ ง่ายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า บ่ต้องเมื่อยเด้อจ้ะ งานนี้ไม่มีเหนื่อยนะคะ มีแต่คำว่าอร่อยอร่อยจ้ะ เอาอันนี้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ แกเกี๊ยวเกี๊ยวห่อเกี๊ยวจ้ะ ห่อเกี๊ยวแบบทันสมัยแบบบ่ต้องเมื่อยนะจ๊ะเนาะ แบบไม่ต้องเหนื่อยแล้วค่ะ ใส่หมูบึบๆ แล้วจะมาหื้อมาเด้อพี่น้องจ๋า หมูเฮา หมูเฮาไม่ต้องแพงจ้า ใส่ไปเลยค่ะ บ่ต้องแพงหมูค่ะ บ่ต้องแพงหมูจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ไปเลยจ้า จ้ะ นี่ก็ออกมาแล้วจ้ะ จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ดิ งามบ่คะ งามบ่คะ อ้วนโพดบ้า เฮ้ย ตรงกลาง น้ำจ้ะน้ำ พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เจ๊ผมเป็นคนอันขูดอันนี้ให้ออกให้พี่น้องจ๋า เอา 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 เอา
เสียงดังบ่นี่
บ่ ให้ไป พับ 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 พับอันนั้นพี่น้องจ๋า พับอิหยังนี่ฝน พับอิหยัง
พับเกี๊ยว
ห่อเกี๊ยวค่ะ ห่อเกี๊ยว เกี๊ยว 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 รับเกี๊ยวไปทานได้เล่นไหมคะ สักจานไหมคะ ใส่ไส้หลายก็แตกพี่น้องเอ้ย ใส่ไส้พอดีๆ นี่นะ อ่ะ ใส่หลายๆ ก็แตก ไส้แตก บุบบับ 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 ห่อเกี๊ยวค่ะ ห่อเกี๊ยว ห่อเกี๊ยวแบบง่ายๆ สบายๆ นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้น้องน้ำฝนสิมาห่อเกี๊ยวให้พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า น้องใหญ่มันเนาะ น้องแพรวาสิมาห่อเกี๊ยวให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งค่ะ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแล้วจ้า นี่แล้วแล้วจ้า บ่ต้องเมื่อยเด้อจ้าเนาะจ้าเนาะ มาเอาแล้วมาอีกฝนอันนึงอยู่ไหน สิเฮ็ดพร้อมกันไปเด้อ ง่ายดี มันจั่งสิแล้วไว ซั่นมันก็บ่แล้ว พร้อมกันได้ปุ๊บปั๊บ หลายโพดก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย หลายโพดไส้แตกก็ยังว่า อันขี้เหร่ สีของแถมกับของนี่ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ สีบ่คือกันว่าบ่ของเจ๊ฝน
สีนี้เข้มกว่า
สีของแถมข้างล่าง ข้างบนของแท้ เจ๊ฝน เจ๊ฝน เจ๊ฝนอยากลองก็ได้ลองให้เธอ คือบักถั่วแปบ คืออันถั่วแปบนะพี่น้องเนาะ มาถึงอันสุดท้ายเลยพี่น้องจ๋า แล้วบ่แล้ว เดี๋ยวแพรวาสิให้เบิ่งเด้อ
กดกันได้เนาะ
แล้วข่อยสิให้เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วข่อยสิให้เจ้าเบิ่ง เรียบร้อย หอยสัง ง่ายๆ เด้อพี่น้อง ดึงปรัดปรัดปรัดเด้อ นี่เห็นบ่นี่ วันนี้อาสิ โอ้ย เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เศษมัน อันนี้เศษพี่น้องจ๋า เพี้ยของแท้พี่น้องจ๋า ถั่วแปบ ไปจ้ะ ไปทอดกันเด้อนะจ๊ะเนาะ ไปถ่าเบิ่งตอนทอดเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งอันน้ำร้อนก่อนจ้ะพี่น้อง เอ้ย ตั้งร้อนว่า ตั้งน้ำมันก่อนจ้ะ ตั้งหม้อน้ำมันนะจ๊ะเนาะ เอาไฟแค่ปานกลางเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฮ็ดอันไฟแฮงจ้ะ ถ้าไฟแฮงมันสิ เพิ่นย้านเพิ่นไหม้เนาะจ้ะเนาะ ไฟอ่อนเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ทอดไฟแฮงบ่ได้จ้ะ จะไหม้ก่อนอันหมูสุกจ้ะ ล้างทับด้วยน้ำยาล้างจานอย่างดีเด้อ แล้วก็เช็ดดีๆ เข้าไว้ เข้ามันสิบ่ให้จะไหม้เด้อนี่ เช็ดหาผ้าเช็ดดีๆ โอ๊ย ห่วย นี่ไปจิ้มแซ่นี่เนาะ ไปหูหม้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งตอนทอดเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ เหลืองงามๆ พี่น้องจ๋า สีเหลืองแต้มๆ อยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แต้มน่ากินบ่พี่น้องจ๋า ใส่ละถาดที่เดียว ถาดที่เดียวมา จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ถาดที่เดียวจ้ะพี่น้อง ที่ทอดแล้วจ้ะ เหลืองน่ากินบ่จ้ะพี่น้องจ๋า จะแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งไปกันเรื่อยๆ นะจ๊ะเนาะ มาจ้ะเนาะ เอาไป คนเอาไป นี่นะแขนก่อน ใส่แขนให้ออกเนาะ ให้มันเหาะแยกๆ เป็นตรง แล้วก็ตรงนี้เลย
มันกระเด็น
มันถืกหลายเลยนะ ตับใส่มือเจ้าของน่ะเนาะ
แตก
บ่แตกแล้ว อัดขีบบ่ถืกที่รูดตับลงน้ำที่โป่งลงเลย ค่อยๆ อย่าหุกแห้งเลย เธอเจ็บ แห้งออกหอนอยู่ น้ำมันกระเด็นใส่พอดีเต็มขาพี่น้องจ๋า เต็มขาเต็มแขน ดีนะบ่ถืกหน้าพี่น้องจ๋า ถ้าถืกหน้าไปว่า เพราะว่ายันเพิ่นกระจายได้เด้ เคยเด้เทื่อหนึ่งอะ ทอดปลากระเด็นใส่ ปลานิลกระเด็นใส่ พอดีเต็มเบิดหน้า แกงตะหลิวใส่พี่น้องจ๋า แกงตะหลิวใส่บ่ได้ก็บ่ถืกจักเทื่อ คือหยังก็หม้อก็ หม้อ <laughs> น้ำมันหลบทันนี่พี่น้อง
แล้วอันนี้ของ
เดี๋ยวก่อน
ของ
ของบ่ เอาใส่ นี่พี่น้องจ๋า เอานั่นเนาะ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เต็มถึงเลย ต้องจันได้เลย
แล้วเคยเป็นแผลเป็นเลย
เคยเป็นแผล
นี่เลย
มันจะมาเด็กน้อยคนเลย ข่อยเฒ่าแล้วมันเลยบ่เป็นแผลเป็นเนาะพี่น้องเนาะ คนเฒ่าแล้วมันบ่เป็นแผลเป็นดอก มันหลุยไปเลยเนาะพี่น้อง เนื้อมันยุ่ยไปเลย เฒ่าแล้วนะ ก็บ่เฒ่าหรอกว่า 38 ย่าง 39 นึง 38 เต็มแล้ว เขา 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 เออ นะ มันออกฮ้อนตรงนี้ได้เลาะเว้น ทอดใจเย็นๆ ตืบเด้อพี่น้อง เออ ไฟก็ไฟอ่อนนี่เด้ บ่แม่นปานกลางเด้ ไฟอ่อน เฮเฮฮาฮาเนาะ เฮเฮฮาฮาเนาะ ก็เป็นฮาฮาเฮเฮ โอ้ย ฝนเลยนี่ ออกฮ้อนตรงนี้เด้อเขานี่ แดงครึ่งเลย เฮ็ดตรงนี้ออกแล้ว เออ ออกฮ้อนเนี่ย ใส่ตรงนั้นละ เออ สองสามนิ้ว เออ
แค่บ่เย็น
เย็นจังได๋มันออกฮ้อน มือก็ออกฮ้อน มันสิเย็นได้ยังไง ค่อยๆ อย่าเสียดแฮงซั่น ว่ามันเจ็บ นี่ก็หนังอ่อนออกเด้นั่นน่ะ เพราะว่ามันพองนั่นน่ะ มันจะไปถูแฮงเลยที่แม่ใหญ่ จะไปคุ้มถูว่ามันคมเอา คมเอา คนเด้นี่ บ่แม่นอันนี้เด้นี่
บ่แม่นขี้ตะเวน
คนนะ ไม่ใช่แมว เดี๋ยวพอก่อน เอาเดี๋ยวก่อน บอกมากินมันสิยังเหมือนกับมันอ่ะ อย่างนี้เหมือนกัน บอกแล้วอันนี้ ทอดอีกสุดท้ายเนาะ ทอดอีกอันหนึ่งเนาะ กินตอนซอยกัน พอยังค่ะ
พอแล้ว แล้วทำลงน้ำ
พี่น้องจ๋า เจ๊ฝนว่าพอแล้วนะ นั่งยังกินบ่หมดเลยเนาะ โอ้โห ปิดแก๊สไปที่ ปิดแก๊สไป โอ้ย โอ้ย แสบมือเลย ฮ้อนมันแสบ
เก็บของก่อน
เก็บไป เก็บไป เออ เก็บไป อันนั้นก็เก็บไว้เด้อ เนื้อหน่อย เนื้อหน่อยหนึ่งนะหมูน่ะ ก็ไปจัดโต๊ะถ่าให้หมดเด้อ เกี๊ยวจ้ะพี่น้องจ๋า ห่อเกี๊ยวทำกินเองง่ายๆ อร่อยอร่อย หอมหอมพี่น้องจ๋า กินกับน้ำจิ้มอันไก่จ้ะ น้ำมัน น้ำมันกระเด็นใส่มือพี่น้องจ๋า ผงลงดอกพอดีเต็มเบิดขาเด้ อาบน้ำก่อนเด้ เดี๋ยวจะสิกินได้บ่ฝน อาบน้ำก่อนก็จะสิกิน แต่ทาไว้หมดเด้อ อันนี้ไปใส่ในตู้ถังน้ำแข็งไว้เด้อ มื้ออื่นไว้ทอดให้ได้เด้อ ถังผักก็ได้แม่นบ่ ถังน้ำแข็งหั่นล่ะ
เอา
มา มา อันนั้นมาเลี้ยงนี่เด้อ เอาหน่อยมาเลี้ยงก่อน เลี้ยงให้พี่ให้น้องมันก่อนเด้อ เด้อเขา เอานี่มาก่อนฝน
จ้ะ
มาถือว่ามาเลี้ยง จ้าพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ จะกดติดตาม กดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวา ขอพบแต่ความสุขความเจริญจ้า เจริญก้าวหน้า อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า